สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของอ้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ้อยก็จะมาพูดในเรื่องของการอบรม formation civique นะคะ ซึ่งก็เป็นการอบรมที่ใครหลายๆคนติดตามสามีมาอยู่ฝรั่งเศสนะคะจำเป็นจะต้องพบกับการอบรมนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะได้อบรม formation civique นะคะจำเป็นจะต้องมีการรายงานตัวกับ OFII ก่อน ซึ่งอ้อยเองก็ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรายงานตัวกับ OFII ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการอบรมครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะคะ ในวันนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะมาพูดต่อในคลิปที่แล้วนะคะ เป็นการอบรม formation civique ครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าการอบรมครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นั้นมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะคะสำหรับอ้อยเองนะคะก็อบรมที่ เมืองโฮเดสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อ้อยเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะคะสำหรับครั้งที่ 1 และครั้งที่2เนี่ยอ้อยอบรมที่เมืองมงดมักซองนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ได้ทำการย้ายมาอยู่ที่โฮเดสก็มีการรายงานตัวแล้วก็ขอเลื่อนขอย้ายสถานที่การอบรมนะคะ สำหรับครั้งที่ 3 นะคะ การอบรมก็จะเกี่ยวกับประวัติของประเทศฝรั่งเศสนะคะ และมีประธานาธิบดีกี่คนนะคะ ตั้งแต่คนแรกจนถึงปัจจุบัน และมีวิวัฒนาการหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศส และมีการพูดถึงเขตการปกครองฝรั่งเศสติดกับประเทศอะไรบ้าง แล้วก็มีแคว้นอะไรบ้างที่อยู่ใน พ้นทะเลนะคะ ที่ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ ของฝรั่งเศสนะคะ แต่ก็เป็นอาณาจักรของฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน ถึงสถานที่สำคัญในฝรั่งเศสนะคะ สถานที่ต่างๆที่สำคัญในฝรั่งเศสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นหอไอเฟล หรือว่าจะเป็น château นะคะ ที่อยู่ตามเมืองต่างๆ ที่เป็นที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันนะคะ เขาก็จะพูดถึงแล้วก็บรรยายว่ามีความหมายยังไงนะคะ ประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะคะ และก็พูดถึงการเฉลิมฉลองนะคะของฝรั่งเศสนะคะ เช่นวันชาตินะคะ วันชาติคือวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองยังไงบ้าง และสำหรับการอบรมครั้งที่ 3 นี้นะคะ ก็จะมีให้เราได้แสดงความคิดเห็นว่าเราเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสเราต้องการทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานนะคะ เขาก็จะแนะนำให้เราว่าถ้าหากว่าเราต้องการเรียนต่อเราจะต้องติดต่อกับหน่วยงานไหนนะคะ แล้วก็สำหรับการทำงานเราต้องการประกอบอาชีพแบบไหนนะคะ เขาก็จะแนะนำหรือว่าชี้แนะแนวทางให้เรานะคะ ในครั้งที่ 3 นี้เราก็จะได้เขียนแล้วก็ มีการพูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคนที่เข้าร่วมการอบรมกับเราแล้วก็ผู้บรรยายในวันนั้นด้วยนะคะอบรมครั้งที่ 4 นะคะ ผู้บรรยายก็ให้แบ่งกลุ่มนะคะ 3-4 คนนะคะ เป็น 1 กลุ่มนะคะ โดยผู้บรรยายนะคะ แจกบัตรคำถามให้ แล้วให้คนในกลุ่มนะคะ ระดมความคิดตอบว่าคำถามที่ได้จะตอบว่าอะไรนะคะ ส่วนในคำถามก็จะเป็นการบรรยายที่เขาบรรยายให้เราฟังไปแล้วนะคะ ในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 นะคะสำหรับคำถามนะคะก็จะวนเวียนกันไปในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะเหมือนเป็นการเล่นเกมนะคะ ให้ความสนุกสนานไม่น่าเบื่อ ผู้บรรยายได้บอกว่าเขาเป็นคนทำคนแรกนะคะสำหรับบัตรคำถามสำหรับให้ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการตอบคำถามว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการอบรม formation civique นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะคะสำหรับการจบการอบรมแล้วนะคะ ผู้บรรยายก็จะให้เอกสารการยืนยันว่าเราเนี่ยเข้ารับการอบรมครบทั้ง 4 ครั้งนะคะ เพื่อนำเอกสารตัวนี้นะคะ ไปต่อ carte de séjour นะคะ เมื่อวีซ่าเราใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่ากังวลอะไรเกี่ยวกับการอบรมสามารถทักมาถามได้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมเนื้อหาสาระดีๆนะคะ อ้อยก็จะเก็บ ประสบการณ์ที่ตัวเองได้พบได้เห็นมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ